ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ มาต่อกันนะครับ มาต่อต้องขออภัย ก็ ในของ YouTube ก็มีปัญหาอยู่นะครับเขาตรวจสอบนะครับ ช่วงนี้ตรวจสอบอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการอัปโหลดบ้างนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ มาต่อกันนะครับในส่วนของเสมา ใน ชุดนี้พระชุดนี้นะครับ จากที่เป็นแขนหลุมที่คราวก่อนนำเสนอไปแล้วนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับใน เรามาค้างถึงที่ พิมพ์ที่มันมีรัศมีอยู่ที่ศีรษะท่านเนาะ ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับศีรษะที่รัศมีท่านมันจะออกมาแบบนี้นะครับ ข้างๆนะครับ ครับ อันก่อนไม่มีนะอันก่อนไม่มีนะครับเพื่อนๆนะครับ อันก่อนหายไป ครับ ไม่โฟกัสซะงั้นนะครับ ครับคำว่ามีไม่มีนี่ก็คือมันจะเห็นชัดกับไม่เห็นชัดเท่านั้นแหละนะครับ มันจะมีนิดเล็กน้อยนิดๆนะครับ แล้วก็ไม่มีเลย แต่อันนี้ นะครับ ก็ มันจะเห็นชัดเจนกับที่ไม่มีเลยก็ บ่งบอกถึงว่าเวลาที่เขาปั๊มเหรียญเนี่ย นะครับ การกดการกระแทกลงไป ในพื้นเหรียญมันก็จะมีผล บล็อกก็จะมีผลนะครับทำให้เราเห็นตำหนิต่างๆขึ้นมา เอาไว้ดูเท่านั้นเองนะครับตำหนิจริงๆแล้วต้องดูภาพรวมนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ อย่างตัวนี้ที่ว่าตัวข้างตัวนะนี่ไม่มีนะครับนี่ ในชุดนี้ในข้างตัวนะตัวนี้นี่ไม่มี ครับไม่มีให้เห็น นะครับ แล้วก็หูข้างขีดตัวนี้มีอยู่นะครับ ข้างยันเนี่ยมันมีอยู่ แต่ตัวนี้มันจะมีอยู่ข้างตัวนะ ข้างตัวมะนะครับ ข้างตัวมะนี่ครับ ต้องเอาแสงช่วยนะครับ แสงช่วย เดี๋ยวต้องเอียงมุมใหม่ มุมนี้พอเห็นนะครับ อากาศเย็นๆนะครับต้องหนาวนิดนึงครับ ตอนนี้โควิดก็มาแล้วนะครับมาถึงอุดรธานีแล้วนะครับ ก็ระมัดระวังตอนนี้ก็กำลังเตรียมมาตรการกันอยู่หลายพื้นที่นะครับ ในส่วนอำเภอเมืองอำเภอนอกรอบนะครับ ก็ดูแลช่วยกันนะครับปฏิบัติ ช่วยกันนะครับ ใส่ถุงแมสห่างกัน2 เมตรนะครับแล้วก็เลิกทำกิจกรรมอะไรที่มีชุมนุมเยอะๆนะครับตอนนี้ก็กำลังวางมาตรการอย่างนี้ครับเนาะ เส้นตัวนี้นะครับ ซึ่งเส้นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับเส้นตัวนี้เนาะ แล้วก็ขีดที่ผมบอกว่า ตัวนี้นะครับที่ไม่เห็นเนี่ย คือเห็นอยู่แต่มันเห็นน้อยๆนะครับเห็นน้อยๆแทบจะไม่เห็นแหละ นะครับ นะ มันจะมาพร้อมกันนะครับมันจะมาพร้อมกันเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยครับ อันเนี้ยเห็นนิดๆนะครับเห็นนิดๆนะครับ แต่สังเกตที่เข่านะครับตัวนี้นะ ปีนี้เข่าท่านจะแตกนะครับ นี่ครับเห็นเข่าแตกไหมครับ เดี๋ยวชี้เห็นอีกทีหนึ่งนะบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ เข่าแตกนะครับเข่าแตก <coughs> บล็อกแขนหลุมไม่มีนะครับแล้วบล็อกอื่นก็ไม่มีนะ จะมีอยู่บล็อกนี้ ก็ เอาเป็นร่องรอยให้เราเห็นว่าในการปั๊มเหรียญนะครับผมมันก็เกิดขึ้นได้หลายจังหวะ ในตัวตัดตัวเดียวกันก็เกิด ได้นะครับเมื่อปั๊มไปเยอะๆนะครับเมื่อปั๊มไปเยอะๆโดยเฉพาะ อันนี้ก็เอามากรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับอันนี้ก็ให้เห็นเหมือนกันว่าเรามาส่อง นะ ก็เห็นตัวนี้เข่าแตกนะครับ สรุปเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญตัวนี้นะครับมันก็จะมี ขีดตัวนี้นะครับ ยันตัวนี้ก็มีนะครับขีดรอยขนแมวตัวนี้พวกนี้มีหมดนะครับขีดเฉียง รัศมีมีหมดนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็น รัศมีนะครับทุกอย่างมีเหมือนกันหมดแล้วก็ตัวนี้ก็จะเห็นนิดๆนะครับ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาเหรียญ อันนี้นะครับในกรณีที่เป็นมีขีดข้างมะเนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่ เกศท่านนะครับ ที่จะเป็นรัศมีอยู่ที่เกศท่านนะครับ รัศมีด้านข้างนะครับ กับเหรียญที่ไม่มีรัศมีด้านข้างนะครับ นี่อันนี้จะมีรัศมีด้านข้างนะครับ ก็พยายามเอาหลายๆเหรียญมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ส่วนพวกนี้เหรียญอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีขีดข้างมะนะครับแต่จะเป็นขนแมวอยู่ตรงกลางนะครับ ข้างๆนี้จะมีรอยเป็นขนแมวขีดขึ้นไปพวกนี้มีหมดนะครับข้างซุ้มขีดลงมานี่มี รัศมีมีนะครับด้านข้างเป็นรัศมีหมดเหมือนกันกับแข้งขีดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีติ่ง เห็นชัดเจนนะครับตัวนี้จะมีติ่งชัดเจน นะจะมีติ่งชัดเจนเข่าแตกเหมือนกันนะครับเข่าแตกเหมือนกัน เดี๋ยวจะทบทวนส่องดูอีกรอบหนึ่งเนาะ นะครับส่องดูอีกรอบหนึ่ง อากาศก็เย็นๆครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเส้นแตกนะครับ นี่เส้นแตกนะครับเห็นนะครับ เส้นแตก แล้วก็เข่าแตกนะครับนี่เข่าแตกนะครับ เข่าแตกครับ ตรงข้างซุ้มตัวนี้ไม่มีข้างมะนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีขีดข้างมะนะครับ ไม่มีขีดข้างมะ แล้วก็จะมีเส้น ขนแมวตัวนี้ข้างนี้ นี่ครับ นี่ครับข้างนี้นะอีกหูเหรียญฝั่งนี้นะครับข้างกระหนกนะครับฝั่งนี้จะมีขีดแบบนี้นะครับ เหรียญที่มีขีดข้างมะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับมีอยู่ข้างหูมองเห็นอยู่นะครับ รวมถึงเนื้ออื่นๆนะครับนี่ครับ เนื้ออื่นอีกเนื้อนี้ก็เห็นเหมือนกันนะครับ โฟกัสไหมเนาะ เดี๋ยวนะครับ คงจะเห็นอยู่หรอก นี่นะครับขีดตัวนี้นะครับ ก็เข่าแตกตัวนี้เหรียญตัวนี้เข่าไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ เห็นไหมครับเอามาเป็นกรณีศึกษานะครับเห็นไหมครับเข่าไม่ค่อยแตกแต่เห็นร่องรอยนิดๆนะครับ แต่ว่าอยู่ข้างนี้ ข้างติ่งตัวนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับ ติ่งตัวนี้เห็นชัดเจนนะครับ ครับ โอเคนะครับแล้วก็รัศมีตัวนี้ไม่มีนะครับรัศมีข้างนี้ไม่มีก็จะมีที่เกศท่าน ที่บนเศียรท่านหน่อยหนึ่งอันนี้ที่เป็น ตำหนิที่เราพูดกันก่อนเนาะ แต่รัศมีข้างๆไม่มีนะครับก็จะเห็นบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ชัดเจนนะครับ เอามาให้เปรียบเทียบกันนะครับเปรียบเทียบกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกำลังจะบอกว่า ในการปั๊มเหรียญยิ่งเหรียญชุดนี้นะครับเพื่อนๆครับยิ่งเหรียญชุดนี้เนี่ยผมดูการปั๊มเหรียญนะครับ ดูขอบตัด อย่างเหรียญนี้นะครับมันไม่มีโค้ด เหรียญนี้มันไม่มีโค้ดให้เห็นนะครับ ก็จะมีแค่โค้ดมะโค้ดอุเท่านั้นเอง ที่ตีแต่โค้ดอื่นๆนะครับที่จะบอกถึงผู้สร้างเนี่ยมันไม่มีนะครับไม่มีให้เห็น เราจะไปดูตรงไหนยังไงก็ต้องดูตำหนิเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบนะครับในการเก็บสะสม นะครับไม่ให้เชื่อผมเนาะให้ใช้วิจารณญาณนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ไม่มีในเมื่อไม่มีเราก็ต้องดูขอบตัดนะครับ ก็ดูขอบตัดนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเหรียญทั้งหมดเนี่ยที่เห็นข้อแตกต่าง นะครับโน่นนี่นั่นเนี่ยนะ ขอบตัดอันเดียวกันนะครับ ขอบตัดตัวเดียวกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับในทั้งหมดเนี่ยขอบตัดอันเดียวกัน แต่แม้แต่ว่าขอบตัด เมื่อส่องดูแล้วรอบขอบตัดนะครับมันก็ยังไม่เหมือนกันรอบด้านนะไม่เหมือนกันทุกจุดนะครับ จะแสดงเห็นว่าถึงการปั๊มเนี่ยเขาจะมีหนักมีเบาอยู่นะครับแตกต่างกันไปเป็นจังหวะอยู่นะครับ นะด้านหนึ่งเหมือนอีกด้านหนึ่งจุดหนึ่งเหมือนจุดหนึ่งไม่เหมือนมันคือไม่เหมือนกันความหนาความบางเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นตัวตัดตัวเดียวกันแต่ว่าเนื้อโลหะที่เอามาลงเนี่ยอาจจะเป็นหนาเป็นบาง นะครับมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นตำหนิที่ออกมาบนผิวเหรียญ นะครับ ก็ทำให้ไม่เหมือนกันอย่างเช่นขนแมวอันนี้เห็นอันนี้ไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูขอบตัด ค่อยๆดูไปหลายๆองค์ประกอบนะครับแต่ว่าเหรียญชุดนี้เก็บได้นะผมดูเพราะว่า ได้ผ่านการผ่านงานว่างั้นเถอะผ่านงานเนาะผ่านงานเอาไปให้ครูบาอาจารย์ เนี่ยครับ นะครับนี่คือขอบตัดนะครับ จะแตกต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นบางจังหวะแต่ พอผ่านไปสักมุมหนึ่งนี่ก็จะกลับมาเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต้องดูหลายๆอย่างนะครับต้องดูหลายๆจุดนะครับ ครับ นี่ขอบตัดด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ จุดพวกนี้นะครับมันเหมือนกันทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ ด้านข้างอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับจะแหว่งมากแหว่งน้อยนะครับแต่ก็แหว่งนะครับก็ดูค่อยๆดูนะครับดูเส้นดูอะไรต่างๆของเขา นะครับ มันจะมีจุดมาร์กจุดอะไรของเขาอยู่นะครับเช่นขอบหูเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเหมือนกันหมดนะครับบางอื่นจุดอื่นอาจจะเพี้ยนๆนิดๆหน่อยๆในด้วยแรงจังหวะ ซึ่งขนแมวอะไรต่างๆเส้นที่เกิดก็น่าจะเกิดกับพวกนี้นะครับรวมทั้งบล็อกชำรุดนะครับ อันนี้เอาให้เห็นเนาะเพื่อนๆเนาะ รวมทั้งเหรียญ ที่ว่าที่มีเส้นมีอะไรนะครับ ที่มีเส้น มันจะมีเหรียญที่มีเส้นข้างนะครับเดี๋ยว อันนี้เหรียญเส้นข้างนะครับ อันนี้เหรียญที่มีเส้นข้าง ข้างตัวมะนะครับ ข้างตัวมะนะครับ เดี๋ยวเอาเหรียญที่ไม่มีนะครับเหรียญที่ไม่มีข้างตัวมะ นะเดี๋ยวมาดูขอบตัดกันนะครับ อันหนึ่งมีหัวรัศมีเปลวรัศมีมีเส้นยันติ่งอะไรไม่เหมือนกันแต่มาดูขอบตัดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับขอบตัดเห็นไหมครับขอบตัดตัวเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับขอบตัดตัวเดียวกันเลยนะครับ เว้ามากไม่มากบางทีเห็นไหมครับเป็นจังหวะมันก็ทำให้เกิดเป็น ตำหนิอื่นๆบนเหรียญนะครับ แต่พอจุดอื่นก็กลับมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับกลับมาเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันก็ค่อยๆดูหลายๆอย่างครับเอาไว้เป็นกรณีศึกษาอันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับของ เสมานะครับเสมาของหลวงปู่นะครับ เสมาของหลวงปู่ ไว้เป็นกรณีศึกษาครับค่อยๆดูหลายๆอย่างเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็บล็อกนี้นี่ เข่าแตกนะครับ เข่าแตกเข่าแตก นะครับ ที่เหมือนกันเป๊ะเลยก็มีนะครับไม่เหมือนกันทั้งหมดแต่ว่าก็มีจุดที่เหมือน เป็นจังหวะของเขาก็มีส่วนใหญ่ก็ดูหูเหรียญดูขอบเหรียญดูหลายๆอย่างครับส่องดู นะครับชุดนี้ทั้งหมดในเข่าแตกเหมือนกันหมดเลยนะครับ นะครับและยันก็เหมือนกันนะครับนี่ยันก็เหมือนกันนะครับ ยันตัวนี้เลยนะครับอันนี้ตอกเลข3ด้วยนะครับ อันนี้ยันเหมือนกันนะครับ ชุดที่มีตัวขีดกับไม่มีขีดนะครับยันอันเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ยันนี้นะ ยันนี้ครับ เนี่ย จะไม่ใช่ยันสิโค้ดโทษที โค้ดนะครับ โค้ดตัวเดียวกันนะครับ ทุกเหรียญนะครับโค้ดตัวเดียวกัน แต่ถ้าไม่มีโค้ดเราจะดูยังไงนี่ลำบากนิดนึงนะครับ หลายคนก็จำโค้ดแต่ที่นี่ไม่มีโค้ดให้จำก็ต้องดูขอบตัดดูอื่นๆดูตำหนิที่ผมเรียนไปแล้วเนาะมีดูขีดโน่นนี่นั่น ข้างเขาอยู่ดูติ่งดูอะไรพอได้เห็นเป็นแนวทางดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับแต่ทีนี้นอกจากนี้แล้วเรายังเห็นพัฒนาการที่บอกว่ามันมีการสร้างหลายวาระ หลายคนเอ๊ะสร้างหลายวาระสร้างยังไงเนาะแสดงว่าก็มี ขอบตัดก็คงไม่เหมือนกัน หรือ ผู้ที่ประสงค์สร้างเนี่ยเนื้อก็ไม่เหมือนกันพิมพ์หรือแกะพิมพ์ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องมาดูตัวนี้ด้วยนะครับผมให้ดูโค้ดตัวนี้นะครับทีนี้ อันเดียวกันนะครับตะกี้นะครับมาดูโค้ดนะครับโค้ดคนละโค้ดแล้วนะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ เป็นโค้ดใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในครูบาอาจารย์ทาง บ้านค่ายก็ดีหลายๆที่ก็ดีที่ท่านมาให้ความรู้เราเนาะ ท่านศึกษาก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ แต่ทีนี้โค้ดตัวนี้มันก็ต้องดูกันต่อไปนะครับนี่นะครับ ดูโค้ดนี้นะครับ โค้ดคนละตัวนะครับแต่ เหรียญปั๊มเหมือนกันเลยนะครับ แต่เนื้อเหรียญคนละอย่างเนื้อเหรียญคนละอย่างนะครับเนื้อเหรียญคนละอย่างนะครับแต่ตัวตัดตัวเดียวกันหมดโค้ดคนละตัวอันนี้ไม่มีโค้ดนะอันนี้ไม่มีโค้ดแต่ตัวนี้มันมีโค้ดแต่โค้ดคนละตัวครับเพื่อนๆครับ โค้ดคนละตัว นี่แหละก็ให้เห็นถึงว่าเขาสร้างหลายวาระก็มีผู้ที่มีประสงค์ เจตนามาช่วยวัดวาอารามอะไรอย่างนี้นะครับผู้สร้างนะครับเห็นไหมครับ เพราะเพื่อนๆก็เลือกศึกษาเอานะครับชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับ แต่อันนี้ให้ดูว่าบางคนดูโค้ดไม่ใช่แล้วคนละอย่างกัน นะครับ โค้ดคนละอย่างกันแล้วก็วางอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับแม้ว่าโค้ดไม่เหมือนกันแต่ว่าเหรียญ อะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับขอบตัดเหมือนกันเนี่ยครับ ครับ ก็คือวาระการสร้างปั๊มตัวเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ นะ นี่นะครับ ความคมชัดเพราะว่าเนื้อเขาก็จะมีผลต่อลักษณะการตัดของปั๊มลงมานะครับ เนื้อเหรียญนะครับเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงอะไรเงี้ย นะครับ ดูนะครับขอบตัดนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างนะครับ นี่คนละโค้ดคนละโค้ดนะ เดี๋ยวจะไม่จบอีกนะก็โดนตัดไปอีกนะครับเหมือนกันทุกประการนะครับเหมือนกันทุกประการดูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ก็เหมือนกันเนี่ย สามเนื้อสามอย่างเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ นะโค้ดคนละโค้ดนะครับแต่ตัวตัดตัวเดียวกันนะครับสังเกตเหรียญนะครับมันจะมีบางมีหนานะครับก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับ แต่มาดูขอบแล้วอันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับไม่ผิดเพี้ยน เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับเหมือนกันทุกประการครับ หนาวๆอาจจะจับยากนิดหนึ่งนะ <laughs> ต้องขออภัยครับ นี่นะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามอย่าลืมกด กระดิ่งกดกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเหรียญชุดนี้ทั้งหมด นะครับ แล้วก็เหรียญนี้สุดสวยนะครับตัวนี้ผ่านงานมาแล้วนะครับได้ติดรางวัลมาแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับตัวพิมพ์เดียวกันตัวตัดเดียวกัน นะครับตำหนินะครับแต่อันนี้ไม่มีโค้ดนะครับอันนี้ไม่มีโค้ดนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีทางอีกอันหนึ่งก็คือดูขอบตัดนะครับหวังว่า คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับอาจจะรายละเอียดอาจจะไม่ครบนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับผมความสุขความเจริญจงมาเกิดนะครับร่ำรวยเงินทองครับ โอเคครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับจากสะออนอุดร TV ครับผมสวัสดีครับ